สวัสดีครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะผมจะไปฉีด วัคซีนนะครับ เป็นของซิโนแวค ที่สถานีกลางบางซื่อเดี๋ยว จะมา พูดให้ฟังครับว่าฉีดแล้วเป็นยังไง อาการเบื้องต้นหลังจากฉีดแล้ว นะครับก็อยากให้ทุกคนไปฉีดกันนะครับถ้ามีโอกาสนี้ผมได้ไปฉีดก่อนแต่ทำงานที่บริษัทนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะไม่มีผลกระทบอะไรเพราะว่า มีเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่บริษัทไปฉีดกันมาแล้วหลายคนนะครับ ก็ยังไม่มีใครที่ว่าได้รับมีผลข้างเคียง เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองไปฉีดแล้วก็ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งหลังจากที่ฉีดไปแล้วว่า อาการเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เดี๋ยวผม จะไปฉีดวัคซีนแล้วเดี๋ยวไปส่งของ ข้างหลังนี้ที่ โรงพยาบาลรามาธิบดีที่ จักรีนฤเบศรที่บางพลีก่อนนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็จะกลับมาต่อแถว ฉีดวัคซีน ซิโนแวคที่ สถานีกลางบางซื่อ นะครับซึ่งผม ทำงานอยู่กับเกี่ยวกับระบบขนส่งสาธารณะนะครับระบบรางก็ ทางบริษัทก็ส่งให้ไปฉีด ก่อนมีเพื่อนน้องๆไปฉีดกันแล้วเมื่อ ช่วงสองสามวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเสาร์ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ฉีดกันมาแล้วก็เดี๋ยวผมไปฉีดวันนี้แล้วผลจะเป็นยังไงเดี๋ยว สถานที่เป็นไงเดี๋ยวไปถ่ายมาให้ดูครับ งั้นครับ จะไปแล้ว เดี๋ยวค่อยดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ถึงแล้ว คนเยอะเลย ไม่มีที่จอดรถเลยคนเพียบเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ครับสภาพในในอาคารนะคนเยอะนะครับ มีเป็นกลุ่มเป็นก้อน รวมๆกันมาครับ ครับ ด้านหลังนั้นก็มี แต่ผมมาพักเบรกเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ เตรียมตัวให้ ความดันให้พร้อมก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดความดันแล้วก็ เข้าไปเช็ค แล้วก็รอฉีดนะครับแต่ต้องจุดแรกต้องวัดความดันให้ผ่านก่อน สภาพด้านใน เราลงทะเบียนครับ วัดวัดความดันผ่านแล้วครับอันนี้นั่งรอ รอคิว นะครับ ประมาณจุดที่สองครับ จุดที่สองนี่คือลงทะเบียนยินยอมว่า ท่านจะ รับวัคซีนนะครับ เสร็จแล้วจะได้ใบนัดนะครับ ไปนำทาง ว่าเราผ่านการ วัดความดันมาแล้วเรียบร้อย หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็รอไปฉีด ครับตอนนี้ก็ระหว่างรอคิว มาแล้วครับ ถึงแล้ว ที่ฉีดดูครับ นี่นะครับ กำลังรอฉีดกันครับเนี่ยครับกำลังรอฉีดกันเลยผมมีเหลืออีกสามคิว ได้ฉีดเดี๋ยวรู้เรื่องครับ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
มีแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
เอามือสบายๆเนาะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ ไม่ต้องเกร็งนะคะไม่งั้นจะเจ็บนะคะ สังเกตอาการสามสิบนาทีนะคะ ถ้ามีอะไรต้องกลับมาคะ
ได้ครับ เจ้าของบ้านเรียบร้อยครับผมฉีดแล้ว เจ็บจิ๊ดๆนี้เดี๋ยวรอ สังเกตดูอาการนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่ฉีดไปแล้ว คนเยอะมากนะครับวันนี้ คนเยอะมากนะครับวันนี้
มาทางเข้านะคะลดความเสี่ยงกันนะคะ
ก็รอดูอาการเดี๋ยวหาที่นั่งครับไม่มีที่นั่งเลย
ด้านหน้าได้ค่ะด้านหน้าได้ค่ะ ทางด้านซ้ายก็ว่างด้านหน้าด้านขวาได้เลยค่ะ
ไปหาที่นั่งกันครับ
ด้านหน้าได้ค่ะ
สองยี่สิบครับเราสังเกตอาการอีกประมาณสามสิบนาที ไม่มีที่นั่งครับ ที่นั่งคนนั่งเต็มไปหมดแล้ววันนี้คนเยอะมาก นะครับเดี๋ยวมารับเข็มที่สองอีกวันที่สิบเก้าเดือนหน้าครับ ก็รอสังเกตอาการไปครับ ผมฉีดเรียบร้อยครับนู่นรถจอดอยู่ข้างนอกครับ จะ
เป็นคนไปอะไรลานจอดรถ
จะกลับแล้วครับ เดินทางกลับแล้วอาการยังปกติดีอยู่ โอเคครับ ผมกลับมาแล้ว หลังจากที่ไปฉีด วัคซีนซิโนแวคที่สถานีกลางบางซื่อกลับมานะครับ อาการข้างเคียงเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ เจ็บที่แผลที่ฉีดนิดเดียวเอง เห็นน้องๆที่ไปฉีดด้วยกันนะครับบางคนบอกว่ายกแขนไม่ขึ้นเลยปวดแขนอะไรเงี้ยแต่ผมไม่มีอาการพวกนั้นนะครับก็คือ ปกติเลยเหมือนเราไปฉีดยาเวลาแบบว่า ไปหาหมอไม่สบายนะครับ แป๊บหนึ่งแล้วก็ความ ตรงที่เข็มมันทิ่มอ่ะมันก็จะอยู่แค่นั้นแหละไม่มีไม่ไม่ ไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะสำหรับผมนะครับแต่คนอื่นไม่รู้แต่นี้ก็คือหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขา ก็แนะนำนะครับต้องรอดูอาการอีกก็ สามวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ ก็ถือว่าได้ฉีดแล้วเข็มแรกแล้วก็เข็มที่สองก็นัดอีกวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ ก็จะไปตามนัดแล้วก็ไปฉีดอีก เพื่อเข็มที่สอง ก็ฝากถึงทุกคนนะครับว่าถ้าหากว่า ใครที่มีโอกาสได้ฉีดนะครับผมว่า เพื่อคนรอบข้างเรา เพื่อ ทุกคนนะครับ ไอ้โรคเนี้ยโรคโควิดอะไรเนี่ยมันจะได้หายไปจาก จากโลกเราสักทีเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติกันสักทีนะ ถ้าใครมีโอกาสได้ฉีดผมว่า ให้รีบไปฉีดแล้วครับแล้วก็ สบายใจได้ผมว่าไม่มีผลข้างเคียงนะแต่ว่าหลังจากที่เราฉีดวันนี้แล้วก็คือ ก็ไก่จะตกนะครับเหมือนเดิมต้องใส่แมสใส่ รักษาระยะห่างใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือล้าง น้ำสบู่อะไรหลังจากที่ ออกไปข้างนอกมาแล้วว่าแม้แต่กระทั่งอยู่ในบ้านก็ตามนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ รับวัคซีนกันทั่วถึงนะครับ เดี๋ยว ประมาณต้นต้นเดือนหน้าเนี่ยครับก็ ทุกคนก็จะได้ฉีดแล้วนะครับรอดู จองวัคซีนตาม ที่ทางภาครัฐเขา สนับสนุนแล้วก็ ส่งเสริมให้ว่ามาจองกันที่ไหนอะไรยังไงนะครับใกล้บ้านลอง ดูแล้วกันครับถ้ามีใครมีโอกาสฉีดครับผมว่าฉีดครับดีที่สุดเลยครับตอนนี้ครับ แล้วเจอกันครับ